ตึกอยู่นี่เอาขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมองสุบอนครับสายป่าสายป่าครับโอ้ยบรรยากาศครับพี่น้องร่มเย็นสวยสวยครับผมหน้าผากปิวแวะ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 อยู่
ปลาคอเขาอยู่ตัวนั้น
มาโดยสารไอ
มาน
โอดีนนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เกียร์ มีอยู่
มีหอนมีเป่งสิไปหาข้างในอีกปะ
พริกผงเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าตาแสบด้วยนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้ยตอนตัวปลาแข็งกินนี่เลยพี่รุ่น
นี่ละยังนัว
หมดแดงกัดเด้อพี่น้องว่ามันปลาเนาดิ สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยมานี่ ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ปลาขาวหน่อยพร้อมปลาคอครับซอยกันคนละไม้คนละมือผู้นึงคนกับฟันเรามาอยู่จวดๆผู้ละคนกำลังฝานบ่ฮงผู้ละคนกำลัง หาไม้เสียบปลาคอครับพี่น้องพอได้ปิ้งย่างผู้นั้นบายแน่ผู้นี้บายแน่พี่น้อง
กินข้าวสวยกันเด้อพี่น้อง แซ่บ
เมื่ออ่อนคือหยังเขาแต่วัยรุ่น
อ่อนคือหยัง
จาก
เดี๋ยวมันก็แข็งดอก
เนี่ย
มันถือไฟ จ้าแม่น้องวันจินจ้ะ
ใบดูได้มันกระแข็งดอกปะนะ
เงียน
จืดไฟ
ถือไฟ
นี่เด้อพี่น้องผลงานครับ
ถือไฟทั้งหลายมันเขาอ่อนดิ
นี่ เอาละมาเบิ่งปลาซะเกินดิ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยบัดนี้
มีแต่ตัว
แม่มันสิน
ไข่
เอาเกล็ดออกพร้อมครับ
เอาใส่ขี้ด้วยนะ
พร้อมเอาใส่ขี้ด้วยนะมันสิกินได้บ่ล่ะ
<laughs> เอาต้องใส่ขี้ด้วย ไม่งั้นไม่กิน
ดูบ่ไทยพร้อมใส่ขี้ด้วยนะพอนะ อ่ะสายคนละไม้คนละมือครับพี่น้องตึกอยู่นี่เอาขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมองสุบอนครับสายป่าสายป่าครับโอ้ยบรรยากาศครับพี่น้องร่มเย็นสวยสวยครับผมหน้าผากปิวแวะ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 อยู่
ปลาคอเขาอยู่ตัวนั้นเอ้าทางผู้นี้นั่นแล้วสิ ผู้เฮ็ดไม้ทางพี่ผู้เสียแล้วทางพี่
เอาหันมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง
เจ็บแล้วแล้ว สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
ปลาตัวคือได้เป็นแนวมัดอันปักผมสีชมพูสวยคือเสีย
ห้องประตู
เอ้
ร้านของประตูพี่น้อง
พูดเนี่ยขี้ขโมยต่อกันวางซั่น
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
โอ้ยปลาคอแม่พี่น้องเอ้ย
ปลาคอพี่น้องเตรียมไม้เผา
เสียไม้เผา
เผาปลา
วางซั่นได้ไหม อ่ะพี่น้องมานี่โอ้ยปลาคอตัวงามได้หอดกบเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปุ่นฟานบ่ฮู้
กบแม่วันสินเจียไป
หมกใส่หยวกบ่
หมกใส่หยวก
อ๋อ
ใส่ตัวเดียวจ้ะ
มานี่ บรรยากาศสายห้วยครับพี่น้องมานี่มาเด้อครับสายป่าพาพี่พาน้องกินข้าวป่าครับมื้อนี้ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเต่าแม่ผ้าเด้อพี่น้องนี่
น้ำแล้ว
โอ้ยออกสนาม บ่แต่บ่ปานบ่แม่นตัวสำรองตัวนี้ได้ลงตัวจริงแล้วเด้อพะนะ โอ้ดอกเข็มปลาเด้อพี่น้องนี่ ดอกเข็มปลา สีแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่แม่นเข็มปลาบ่พี่รุ่น
แม่น
พอมันอยู่ในป่าเนาะ
เนี่ยเราพบต้น
โอ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาโดยสารไอ
มาน
โอดีนนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เกียร์
อสมแจก
ปลาไอโอดีนพี่น้องเจอตัวละปลาคอเฮา
เอา
คุณ พี่น้อง
2 4 6
นี่ล่ะ อย่าตัว
เอา
7 ตัวบ่
สูงอย่าตัวน้อยๆกันได้หานี่แซ่บคัก
นี่
กันบ่ได้หาเองมันก็สิว่าตัวน้อยบ่แซ่บเนาะ เราอยากของหาเองนี่แซ่บ
ไม่แซ่บตัวคนละคนว่าโอ้มันเจ้าคือกินตัวน้อยแต่ปสิว่าซั่นดอกว่า
บ่ให้กินแล้วแต่กู
เอา หาได้จังซี่ก็กินจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยว่าน้อยๆนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่แซ่บพี่น้องคำเขาคำใหญ่บีตุยแต่ละเทื่อนะโอ้
หกเจ็ดเจ็ดโต
อะ เสียงดังเบ็บๆนี่เสียงบักฮุงเด้อพี่น้อง
เจ็ดเด้อพี่น้องเจ็ด
โอ้ยบ่แม่นข้างล่างข้างบนตัว โอ้ เป็นไฟทางขี่ แก้วไปคือ
ไปคุย ใส่ขี้ก่อน
ทุบดีๆพี่น้องหวานหมดแดงใส่นะโอ้ยไม่อยากจะบวกเลยปลาขาวพี่น้องปลาขาว
ทุบยุติมันไข่แหมปุ๋ยมันเสียดายไข่มัน ไม่จังได
โอ้บ่ทุบติ
จักแล้วทุบยุติหญ้าบ่ต้องทุบดอก
บ่
เจ
จะได้ใคร
เอา
เสียดายไข่
ทีมงานว่าเสียดายไข่พะนะ
แต่ปานนั้นก็ พยายามเอาใส่ขี้ด้วย
พูนน้ำล่างพี่น้องบ่ต้องห่วง ลูกไผ่คนไทยครัวปลาแล้วใส่ขี้ด้วยนะพะนะจ้าแม่สิว่าดิเนาะ
ถ้าไม่ใส่ขี้
ถ้าไม่ใส่ขี้กินไม่ได้นะลูกสิว่าดิเนาะ
ไม่กินนะ
แม่
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย <coughs> ว่าสิบ่ได้เนาะ
มันอยู่ได้อยู่ได้กินอยู่แต่
เฉพาะ มันตายมันกินใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยปลาคอนี่เป็นจุลูคีรีอยู่
อัน บ้าปุ้ยไปเอาไม้อันนั้นเด้มาให้พี่น้อง
โอ้ยตะขม
ไม้กระเดา
นั่นละมันยังขมใส่กัน ตะบีอันแก้วบ่ขมยังเอาบีใส่อยู่ดอกเว้ย
ไม้กระเดาไป
นั่นละมันซึมซับเข้าในใส่พี่น้อง
กับอันหนูบ่ขมก็ยังขวดใส่อยู่
แม่นนี่ล่ะพอได้ว่ากินใส่ปลาคอขมๆพอได้ว่านะ
เป็นยาพร้อม
แน่จังซั่นแหล้วล้วนแล้วแต่สมุนไพรตัวเว้าแล้วก็ดี แม่น
กินหลายก็
อิ่ม
เกินเด้ว่าปุ้ย
เจ้
ต้องกินพอประมาณ
เพราะว่ามันกินหลายอิ่มอ่ะ
ใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกินแล้วเด้อย่า <laughs> ใส่ขี้แล้ว กินได้ พอแล้ว
นี่พี่น้องสองน้ำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ของเรา
ล้างล้างล้าง
เขาจนพอเย็นกัน
ขี้เอาจังดีขูดเกล็ดออกความพี่น้องเอ้ยเอามานี่ก็สิไปใส่หมดแดงครับพี่น้องมื้อนี้ใส่หมดแดงหมดแดงก็สิทุบจักหน่อยพากันว่าเสียดายมันพะนะ ทุบแล้วมันสิเป
มันสิเหงา
มันสิยอบ พี่น้องเอ้ย
เย็นมัน
ขนาด
เนี่ยหวาน
จัน
กางเกงเนี่ยนี่
เฮ้ยตาขาวแล้วพี่น้อง
แซ่บสุดที่นี่ล่ะพี่น้อง
ออกมาเลย
แล้วเนาะ
ป้า
หือ
เนี่ยอยู่ต้นนี่ละเบ้า นี่ ต้นนี้พี่น้อง ถึงบ่ละเบิ่งทางหลังเด้อน้ำ ถึงบ่ เกิดมาบ่สูงสิละ โอ้โอ้ พลังงานติโอ้นี่ไปใส่เลยเป้าเอา เหนียวเอาหมอ เอาว่างมีดก่อน
ถึงว่าพี่รุ่น
ฮะ
มาถึง
เป็นไงเดี๋ยวไปที่ข้อกันติที่ เดี๋ยวกองซอยกัน
ตรงงานนั้นต้องไหม
เดี๋ยวจับซอยกันเลย นี่ไงโอ้ย มันมีหอดมีเป่งที่ไปหาข้างในอีกปะ
มันดำหมดแล้ว
เออ มันมีหมดดำ มีบ่
มีอยู่
ฮะ หลายบ่วะนี่เออคือแล้วบ่นี่
โอ้บาท
จะเรียกมดดำออกจังหน่อย โอ้มดแดงหลายอยู่ ไปหาปรุง
หมดแดง
วันศุกร์มดแดงจอกล้องเขาเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาคอมีแต่ตัวพ่องามพ่อเสียบๆนี่
สุกแล้ว
คนละตัวสองตัวอยู่ดอก
เอาพี่น้อง
ว่ากะขาดเด้อปลาคอ
ตัวพ่องาม
ตัวน้อยก็แซ่บ
เด้อเนี่ย
หกตัวเจ็ดตัว
น้ำหมูล่ะพี่น้อง
นี่ละพ่อกินง่ายๆ
ตัวน้อยก็แซ่บ
ตัวใหญ่ก็เคยได้กินแล้วตัวน้อยก็กินมึงจักเที่ยแน่บ่ได้ว่าตัว
ตัวน้อยก็แซ่บ
ที่แท้กัน
มาแต่เจ้าของหาเป็นผู้หา แซ่บเมื่อ
มันก็แล้วแต่ท่วมมันบ่มันแล้วเนาะแนวมื้อนี้ถือว่ามันอยู่เด้อนี่
หาได้ก็ดีใจ
ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่
แต่ว่าสิได้
ฮะ มึงบ่ปุ๋ยทางพี่กัน
บ่ได้ได้แล้วตัวใหญ่ๆไหม
หมดแดง
มันบืน
สุรสครับสุรสบัดนี้ มันสิมีหมดดำจังน้อยเด้อพี่น้องเนี่ย
มันดำก็กินบ่เป็นหยัง
หมดดำกับหมดแดงก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
แม่น
จำมันบ่โต
ปลาครับ
ไอ้ที่ตัวนี้เป็น
ก้อยโตได้อพี่น้องมื้อนี้ก้อยโตเลย
จะหนักจะเต็ม หอมๆบ่ติ
ของครัว
ไอ้โตละ
ใส่ยักบังซิเปียงล่ะ
ที่เขาจะเอาไปลวก
โอ้ย
หม้อ
สิบ่คักโพดติ
โอ้หมดแดงเจียนโจโกเลยกัด โอ้ย
เอา
ยังนอกไปรุ่น
แม่งขี้ป้อมหน่อยติ เอาใส่ขี้ป้อมบ่สิบ่คักโพดติ
โอ้ยก้อยขี้โพมันสิชาที่ลือแล้วติ พริกผงเด้อพี่น้องเนี่ย เข้าตาแสบด้วยนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้ว ของแท้ เผ็ดเป็นเผ็ด
นี่ลูกโดดความหอมพี่น้อง ต้องทำใจจักหน่อยครับเพราะว่ามาสวนสนามมันก็สิบ่มีห้อยซ้อยใส่กันบ่มีเขียงเนาะพี่รุ่นเนาะ เอาเนื้อมันในมันนี่ล่ะโลทะเลนี่ล่ะ
ลืม
โอ้ยตอนตัวปลาแข็งกี่ดีเลยพี่รุ่น
นี่ละยังนัว
หมดแดงกัดเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาเน่าเด้
แต่
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
กินสุกพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่ปุ๋ยว่าบ่หันบ่กล้าบุญ
พี่ น้องว่ากินอันยาขาพยาธิบ่ถามเห็นอัน นั่นเนาะทีมงานกินดิบ
เย็นว่าติ ทีมงานผู้ให้ใหญ่จริง
สุกอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดไปได้ก็สุกสุบาท
งามอันสุดซ้ำนี่ล่ะเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่า
งามสุดซำนี้แล้วเด้อติ
ทีมผู้ให้ใหญ่เพิ่นว่า
ไงเพิ่นว่า หาผู้งามมาออกกล้องนำแน่ติ
ว่าซั่นล่ะ
โอ้
พวกน่ะอยู่ดากรถพวกน่ะ
พูน
โอ้ย
พี่ผู้นี้
ปุ้ย
นั่นล่ะงามสุด
มีผู้เดียวนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
งามสุด
งามสุดใน
มันยังผู้เดียว
ภูมิใจ
ทีมงาน
ล่ะ
แล้วพี่น้องผู้ให้ก็บ่เป็นหยังดอก
บ่ทีมงานว่าสิไปได้ผู้เดียวมาภูมิใจเลยตัวบัดนี้ เอาอย่างนี้ก็มากินข้าวสวยนำกัน
บ่เป็นหยัง ผู้งามก็
บอกเพิ่นเนี่ย
รับเอาไว้เหมือนละจ้า
ผู้ให้ก็กินข้าวแซ่บบ่ได้ล่ะว่าซั่น
แตะกี้ก็
แม่นก็รับทุกคำติชมล่ะพี่น้อง
เตี้ย ธรรมดาเนาะ
แม่น
เพิ่นสร้างมาได้ส่ำนี้ถือว่า
แต่ว่าสะเทือนใจแน่มัน
โอ้ย
ทีมผู้ให้ใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นว่า
รับความจริงมาได้ไหมหยา
เอามันคน
บ้าน
แตะกี้
เฮา
เจ้าของคัก
ว่ามันคักอยู่เด้แม่นบ่
บ้านมันเจ้าของคัก
พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่
แม่น
อยู่ดีมีแฮงกินข้าวแซ่บนอนหลับดีก็มีเงินมีทองใช้พอได้ใช้ก็
ว่าแต่เบิ่งให้
ขอบคุณเด้อที่
ถือว่าส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะ
เตือนสติ
โอ้ย
ว่าเจ้าของงาน
ว่าเป็นเจ้าของงามบ่นะ หล
โอ้ยเตี้ย
งเจ้าของ
บ่เป็นหยังดอกมันก็
การว่าขอบคุณเด้อที่เตือนสติครับ
ยังขอบคุณอยู่ติเอาเนี่ยมากินข้าวสวยกันเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบ่ล่ะครับแซ่บๆกันมื้อนี้
เป็นหยังดอกพี่น้อง
เว้าจาจี้จ่อยคุยกันม่วนๆไว้นี่ล่ะ
รู้กินบักสมบ่
เอาเซิ้น
เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้อง
มากินบางอย่างล่ะ
บักกอก
หาลางเที่ย
อ๋อ
คอมเมนต์มาอ่านแล้วก็พากันหัวกวนกัน
ผู้ให้คือเพิ่นว่าติเนาะ
บู
ก็สิแม่นเลยเนาะ
เบิ่งช่วงว่าติ
น้ำหยอดจังหน่อยบ่
ไอ้ปุ้ยกินบักส้มหยัง
หยอดนะครับ
กินน้ำเนี่ย
มาแม่ปุ้ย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 
อีหยังหยัง
น้ำมานำแน่
น้ำมาหยอดจังหน่อยนะปุ้ย
ท่านว่าบ่
ได้ยินบ่ละเบ้าปุ้ยว่า
ครับบ่
เพิ่นว่าผู้ให้แล้วบ่อยากติงพร้อมบ่ว่า
เอาทางนั้น
มันว่างามแล้วใส่ง่ายติ
หอมข้าวคั่วห่วยๆอยู่
ก็ว่าผู้งามกว่าหมู่เขาก็สิใช้ง่ายตัวเพราะว่าน้ำมันจะถือขันน้ำแล่นเลยเนาะ
ทางนั้นแม่มันขึ้นข้างหม้อ
แต่ทางนี้ลงเนี่ย
กินหยังก็ว่า
เอาน้ำ
กอกกอกอ่อน
ลง
บักกอกบักกอกก่อน
คุณรุ่น ใช้น้ำปลาแดก
โอ้ย
เอาปุ๋ยเอา
ตัวเละตัวเละมึงน่ะติ
ระวังตัวใหญ่ พอแล้ว
เอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายเตียนพี่น้องเอ้ย
ครับ
เป็นได
ครับ
เอ้น้ำลายไหลน้ำบาปุ๋ย
เช็ดเขียวน้ำบุญแล้ว
กินหยัง
บักกอกอ่อนพอ
มาแม่
กินน้ำเนี่ย เห็นว่าผู้ให้ก็นอนหลับดีอยู่เนี่ยล่ะ
เอายังไม่ทันแล้วอีก
บ่ทันแล้วกันว่าผู้ให้
ก็มวยนี่กุมว่ามีผู้เดียวนี่แหละว่าซั่นใครก็หมู่ว่าซั่นแม่นเนาะ
นี่ยอมรับตัวเขาแล้ว
ยอมรับอยู่
อ๋อ
กินมาเด้อยายกินได้บ่ได้ใส่ตำหุ่งเลย
ปล่อยกินไป
โอ้ยหอมมันบักนาวหิวหิวเขายาวๆเลยแม่มันสิน
น่าพี่น้อง
เฮ็ดหยังเลยโอ้ยแม่นละแม่ถือกินเราอยู่นี่ว่ามันถือกินน้ำตำหุ่งซั่นเด้อเดี๋ยวนี้
กินบักกอกมัดหน่วยหนึงแล้ว
แซ่บพี่น้อง
กินบักนาวบัดนี้
ตำบักหุ่งข้างห้วย
หอมห่วย
เอาเด้อเจ้าของเพิ่นนอน พี่น้อง
อ๋อแล้วกัน
เดี๋ยวสิกินบักนาว
ผมก็ปิ้งปลา
โอ้ย ได้แต่ มันสะเทือนใจ
โอ้บุญไม่ได้เลิกอยู่ทางหนึ่ง นี่สิกินบักนาวต่ออยู่นี่เพิ่นว่า
นาวพี่น้อง เบิ่งไก่ไหลพี่น้องสิเห็นมือสิบ่อยากนำ
กินบักกอกแล้ว มันเป็นแต่สมดีแต่เพิ่นว่า
นั่นพี่น้อง เอาพี่น้อง
หอม หอมอันผักกระเดาห่วยๆ
ซิมมันกันไหนปุ้ยก้อยปลาซิวไหม
ปล่อยปลาไหม เด้อพี่น้องเลย ความลูกโดด
มามาพี่น้องก้อยปลาแซ่บแซ่บ
บ้ามเข้าไป
แม่น้องไผลักซิม
ผู้ ใดคือว่าแต่ปลาก้อยปลาเสียบเนี่ย
เป็นไง
แซ่บเลยเนาะ
ดี
บอกท่านใดอยู่
เอาปู
ก็ต้องชุบเทาพี่น้อง
กำลังนัวอยู่ติ
นี่แหละ
ตัวละคำคำละตัวติ
บ้ามเข้าไปเฮือน
ของมันกินน้ำ
เอ้ย
ซิมมันนี่ดอกกัน
เลยนะ
เอาเลยหยา
ยกมา
เอา
จำแน่ไอ้ปุ้ย เอาปลากอใหญ่เพิ่นกินน้ำแน่
จำให้เจ้าให้
เออเนาะ
เจ้าให้
เจ้าหน้าเจ้าป้าเจ้าเขาเพิ่นตัว พระเพิ่นบ่กินได้บ่สันได้ยำ
ใกล้เนี่ยแต่ยังไม่เลี้ยงกันที
เจ้าทางเจ้า อ๋อ
เรียกถึงอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอามาพี่น้องมา
อย่าหยับดู
โอ้ยที่คอนๆนะครับมันอิ่มพอได้ย่อยไว้กันเนี่ย
เนื้อปลากระหวาน
ถือผลไม้
ผมบ่ไม่กระเดา
ว่าบ่ขม
สิอร่อยบ่บัดนี้
แซ่บ พี่น้อง เราเห็นบ่
ตัวนี้แหละบ่แซ่บ บ่ซ้ำเหนียวพอดี อุ้ยบ่ได้ตัวนี้นั่นแหละ
ตึกจนว่าเอ็นท้องขึ้นยังบ่พออยู่ตัวไง
กินมาตั้งหัวตั้งหางแล้ว หางกินที่ว่าสิติดใจ
ถือว่านอกเลย
อันเดิมแม่
เอาชอบก้อนเลย
ว่าสิเอิ้นแม่ผ้า สำลักก่อน <laughs> แม่ผ้า อยากนำเด้อ
เนื้อผ้าเตียนด้วงโลดติ
แม่ผ้ากับคุณยายมานพ คันบ่ติดโควิดเราก็สิ
มาแล้วติ
ฮอดเฮาละปาน
ใส่ด่างไปซิวแล้วไป
คุยไม่ถวยแล้วนะ
บ่
เอาไปจานยาขึ้นหลายอยู่บัดให้กินขึ้นมีสองอัน
โอ้
แม่นเนาะ
ฮะเอามาเลย
เอามาหลายเด้
ยังถ้วย
หือ เอา
โอ้ก็พุ่น
ปิดเลย ขอบคุณที่งามงาม
พี่น้องไปเรียกเบิ่งว่ามัน
ปุ่นพี่น้อง
ของหวานของหวาน
แบ่งกัน
มีตากันซะเนาะไป
เอา คุยกับข้าวปุ้น โอ้ เว้าผิดพี่น้อง
เมตัวข้าวปุ้นสูตรนี้คือแซ่บแต่ว่า เราชิมมึงมัน
แซ่บเนาะ
เหนียวนุ่มดี
บ่มีสอนไหมหั่น มันมีแตะบวง
นี่ นี่เดี๋ยวก่อน
ส่วนบ่แซ่บคือกันนี่
เส้นเหนียวนุ่มอีหลีจัง ขนาดดึงยังว่าลืมข้าวยังบ่ ขอสวยนี่เด้อ
ต้มโดนเกินมันก็สิบ่เหนียว
กินกับน้ำตำบักหุ่ง
อันนี้มันก็จะ
เขาเจ้าใส่ใบเตยบ่
อันไหน
ข้าวปุ้นนี่ไหม
แม่น
อันนั่นเด้นี่ สีก็ว่ามันสีนั่นเด้สีธรรมชาติเด้
เนี่ย
แม่น
อันนี้
สีเหลืองนี่มัน
สีเหลืองมันอีหยังบ่
ขมิ้น
อาจจะแม่น
สีแดงมันแก้วมังกร
สีม่วงดอกอัญชัน
สีเด้ที่เนี่ย
เข้ม
โอ้จำนั่นดีเลยล่ะ
อายุบ่ได้เอิ้นยามาเอาเครื่องสมมา
มันสีแล้ว
งอสำนันก็พอปรุงกันได้อยู่ เอิ้น
เขากินมื้อเรียนต้มมาเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าพาว่า
นะ
ฝนสิแห้งนี่ไหม
แต่ก็ว่าติ ก้อยปลาก็แซ่บเพราะก้อยปลาเนาะตำหุ่งมาตำหุ่งก็แซ่บตำหุ่ง
ปลาแซ่บ
ปิ้งปลาก็แซ่บ
ปลาก็แซ่บ
แซ่บทุกอย่าง
เดี๋ยวมันเอา
กัน เห็นว่ากินหลายก็กินข้าวแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
อายุ
ทีมงานผู้ขายก็กินข้าวแซ่บอยู่
ยอมรับแล้วพี่น้อง
บ่
บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปอยู่ในเมือง
ตะกี้มาตรงเทพเพิ่นผู้งามผู้งามผู้งามคือเพิ่น
เอา
เอาเคยอยู่
ว่าอยู่ท้องเลยเนี่ยว่า
เคยงามนำเพิ่นอยู่ ให้มาอยู่
ตามมันไผเนี่ยมัน
ให้ต่อไปตัว
มันหายตัวใหญ่มากเลยตำหนิแล้วพี่น้อง
แต่เกี่ยว
สวยเหมือนเดิม
ถ้าเป็นเบากว่าว่าเป็นตูพื้นฟ้าคือกันมา คือหยังกันตัวเท่า
พี่น้อง
ไปกี่กอยมันจารุนี่มันเนี่ยมันก็เรียก
เด็กฉายามาหน่อย อีกาดำมาสัตว์
บ่ดอดคอมตัว
ก็เท่าเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง
บ่ สียังรักษาคุณภาพอยู่
ว่าแม่นยัง
มีทุกคนละจ้ายา
บ่
น้องแม่น้องไป
น้องแม่น้องไฟอินหน้าเฒ่าเพิ่นเอิ้น โมอาเพิ่นเอิ้นหน้าเฒ่า
เอิ้นง่ายเด้อ
น้องแม่น้องไอ้ตาโลกเนาะ
เพิ่นเอิ้นจั่งซั้นมาเอิ้นน่ะอยู่ดีมีแรง
นี่ก็เบิ่งลักษณะอันละพี่น้องแต่น้อย
อย่าไปว่าเพิ่นตัวติ
มีทุกคนละเนาะ
ตะกี้ข้อยก็ว่าบักตาสวด
ปุ้มปุ้ยเพิ่นพุ่นเด้ ปุ๊กปุ้ย เพิ่นมันขาวเฮ็ดต่อออกเพิ่นว่า
เพิ่นเว้า
บ่ว่า
ว่าสิจบเราตาสวดคือเก่าหั่นเนาะ
โอ้คุณ
เดี๋ยวนี้โมอาก็ยังเอิ้นคือเก่า คิดเฒ่า
ทีแรกก็ตั้งเขาพี่น้องมาก็อยู่ดีมีแห้ง
ว่าจะกินข้าวแซ่บบ่ติ
นึ่งเขากินเป็นพร้อมหมดแล้วธรรมดาได้กี่ไรก็เลย
ถ้าลังเดียวก็ใส่ผัวบ่
ได้กินกับเป็นอยู่เด้
มันเป็นตัว แต่ว่านึ่งเขาก็ใส่น้ำก้อนคือหมู่นะ
ทางเกียร์บ่เปิดมาไปอ่ะ
นึ่งเขาอะ
ดังเตาแก๊สพี่น้องเออมีเตาแก๊ส ไม่ได้ดังเตาอันนั้น กะว่าสิสมควรว่ามันสิ
จะได้ขอบคุณเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอละครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า